สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แบกเงินจนหลังแอ่น สี่ราศีนี้ ปลายเดือน เล่นใหญ่ คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงคนสี่ราศีค่ะ ที่หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปลายเดือนนี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์ว่าท่านจะมีดวงเป็นราชาโชคนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาหลายคนเลยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์มีการโยกย้ายได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งส่งผลเต็มที่กับคนสี่ราศีในคลิปนี้ค่ะ ดวงดีสุดๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ชาวตุลเป็นราศีที่ดวงการงานโดดเด่นค่ะ หากทำงานประจำก็มีสิทธิ์ปัง มีสิทธิ์ก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานสำเร็จสมหวัง ยิ่งถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจการค้า การงานจะไหลรื่น มีความสำเร็จดีมาก หากอยากทำงานอะไรต้องรีบลุยด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสดีอย่างนี้มีจำกัดค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ชาวเมษถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงชะตาโดดเด่นในเรื่องของการเงินและทรัพย์สมบัติ พูดง่ายๆก็คือ ชาวเมษมีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่มเติม ถ้าช่วงนี้หวังเรื่องบ้านเรื่องรถก็จะมีโอกาสได้ค่ะ ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ฐานะทางการเงินจะก้าวไปอีกระดับเลยนะคะ ถัดมาราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ มหาโชคมาเยือนท่านแล้วนะคะ ชาวราศีกันค่ะ หลังจากดาวศุกร์โยกย้ายในปลายเดือนนี้ ความรวยก็มาเยือนแล้วนะคะ ชาวกันถือว่าเป็นราศีที่มีโอกาสแจ้งเกิดในวงการเศรษฐีมากๆค่ะ ดวงมีโอกาสได้เงินมากๆ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ การดีลงานหรือธุรกิจ รวมถึงโชคลาภก็มีโอกาสสมหวังอยู่มากๆเลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ราศีที่ดวงดีที่สุด โชคดีที่สุด จากการที่ดาวศุกร์โยกย้ายได้ตำแหน่งราชาโชค นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ บอกเลยว่าเฮงมหาเฮง ช่วงนี้ดวงดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน มีโอกาสได้เงินแบบได้แล้วได้อีก มีโอกาสได้ทั้งโชคลาภ รายได้ ผลประโยชน์ ส่วนแบ่ง หวังเรื่องเงินไว้จะสมหวังแน่นอนค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ของเปิดดวงคนสี่ราศีที่ปลายเดือนสิงหาคมนี้ เตรียมแบกเงินจนหลังแอ่นกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ